อะไรนะ
คิตตี้
ซื้อคิตตี้นะ เดี๋ยว เราสั่งเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่
1,000
1,000ยาอะไร โอเคโอเคตอนนั้นก็เดี๋ยว เอาเบอร์แบงค์ไปนะ1,000ตามนี้อ่ะนี่ขายหมดละ แล้วก็ถ้าซื้อได้ทำไง ให้เกาหัวใช่ไหม ใช่ไหมพอซื้อได้ให้เกาหัวหรือโทรบอกเจ้าหน้าที่ให้โทรนะ
โทร
โทรนะโอเคโอเค
ไอ
จ่าย1,000เดี๋ยวเราเอาตังค์นี้ให้คิตตี้นะ
เขาบอกว่าไปกับแฟน
รถมอไซค์ไง
เอ้า รถยนต์รถเก๋งรู้จักไหม
เอางาน1,000ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
ใช่ เยอะหน่อย
ซื้อเดี๋ยว
เออรถเก๋งมันบอก
น้ำแข็งโซดาเตรียมไว้ด้วยนะ
ดีนะมีผัวมันบอก
บอกเลยน้ำแข็งโซดามึงก็พูดถึงกู
พี่
ก๊อปปี้ขั้นตอนการปฏิบัติได้เปล่า
ไม่ให้ว3
สายเราจะไปรับเป้าหมายเลยแล้วซื้อขายกันบนรถเลย แล้วโอ๊ตจะขับรถกลับขึ้นมาเส้นทางเนี้ยเส้นทางที่เราวิ่งลงไปนี่แหละ ถ้าโอ๊ตมันลงจากรถแล้วเปิดกระจก ข้างหนึ่งลงจากรถก็คือเข้าว20เลยซื้อขายบนรถเสร็จเรียบร้อย ทราบครับทราบปฏิบัติเวลานี้ ซอยข้างตลาดรถ60น่ะ ตามง่ายรถ60น่ะเป็นรถเก๋งก็ตามง่าย6028ไหม
28
รถ6028ครับ รถ60ตามหลัง รถสาย100 เมตร
สายจอดแล้วนะ มีผู้ชายขึ้นนะ กระเทยขึ้นรถ กระเทยขึ้นแล้ว
เหมือนเป็น ผู้ชายนะ ขึ้นรถใส่หมวกแดงใส่เสื้อแขนยาวขึ้นรถและเรียบร้อยแล้ว
กระเทยกระเทยเหมือนกระเทย
เหมือนกระเทยนะเหมือนกระเทย เป้าหมายขึ้นรถแล้ว สวมใส่หมวกแดงเสื้อยาวกางเกงขายาว รถเขียวรถเขียว ได้ยิน6รถ60ไหม รถเขียว รถเป้าหมายย้อนกลับออกไปนะให้เฝ้าสังเกตด้วย
จอดแล้วนะ จอดแล้วนะ
รถเป้าหมายจอดนะจอดอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ ซ้ายมือ
จอดลงจากรถแล้ว120ไป อ่ะ
120เลยนะ
เออเฮ้ยใช่มั้ง ถามไม่
สารวัตรไอโอ๊ตมันลงจากรถนะเหมือนมันลงไปซื้ออะไรอ่ะ อยู่เข้ามาในซอยเมื่อกี้อ่ะ
20 นะ
ไม่ใช่วอ20ได้เลยเปล่า เฮ้ย
เชิญครับ
ลงมา
มาทำอะไรอ่ะ
โทรศัพท์
อ๋อ
มาทำอะไร
เปล่าค่ะ
ฮะ
มากินเหล้าค่ะ
เดี๋ยว20แล้วแจ้งเข้ามาเลยให้วิ่งเข้ามา
วอ20เรียบร้อย เอามือไหม
เอาอะไรมาขายเนี่ย
เอาอะไรมาขาย เอาอะไรมาขาย
เปล่าค่ะ
ฮะ เอาอะไรมาขาย
โอ้ยหนูอุตส่าห์ดิ้นรนผมทำไมทำแม่อย่างนี้อ่ะ
เอามือมา มือมา เอามือมา
อุตส่าห์ไม่มีรถก็รถกลับบ้าน
เอามือมาเฉยๆครับเฉยๆโทรศัพท์มาครับ เอานั่งรถเลย
ผมว่า
อยู่ในรถอยู่ในรถนั่ง
อุตส่าห์จะกลับบ้านแล้ว
ดูเลยรถ ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
คิตตี้ค่ะ
จิกกี้
เออคิตตี้ร้องไห้เลย
จิกกี้เป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ก็เคยครับพี่
เอาอะไรมาส่ง เอาอะไรมาส่ง
หนูของานเข้ามา
ลงไปนั่งคันเขียวหนู
ไอ้ดูของกลางนะ พี่ดม ของกลางอยู่ไหนยาที่มาส่ง นี่ใช่ไหม
แจ้งครับสอง
ไม่จะกลับบ้านจริงๆเลย
เราลงไปเนาะไอ้หนูน้อง
เอาตรวจเบอร์แบงค์
ฮะ
ให้ตรงเนี้ยหนูไม่มีห้องแล้วทีนี้หนูเลยขอเข้ามา ยืมเข้ามาก่อนนี้จะซื้อนี่จะขายแล้วส่งค่ารถกลับบ้านหนูก็เลยโทรหามันเนี่ยมันโทรหาหนู
แล้ว เจ้าของงานจะเอาตังค์ไงเอาตังค์มาให้เขายังไง
มันต้องโอนตังค์
ใช้วิธีโอนใช่ไหม
ถ่ายลงมือถ่ายภาพหนึ่งก่อนขอรูปตรงนี้
ชักออกมาชักออกมาหน่อย
นิดเดียวนิดเดียว เอาเลย
ชี้
ชี้หน่อย ชี้ทิ้ง
แล้วขายใครบ้าง
ไม่มีใครจริงๆหนูขอเข้ามายืมเข้ามาอย่างเงี้ย
เหรอ
หนูไม่รู้จะขายให้ใครหรอกหนูก็เลยโทรชวนผม
อาหยิบออกมา
เราชื่ออะไรคิตตี้ฮะอยู่มาดูเบอร์
ถือไว้
ว่า
แบงค์
ห้องมันโดนล็อกไงหนูตกงานด้วยจะกลับบ้านอยู่แล้ว
เดี๋ยวพาไปฮ่องกงก่อน บ้านอยู่ไหน
ไม่มีห้องอยู่แล้ว
บ้านเราอยู่นี่นะ5 คอควาย ไอ้8 คอควาย5102103ตรงไหม ตรงไหมครับพูดดิพูดดิ
ตรง
ตรง
จากกันเขาเนี่ย
ที่ไหนเพื่อนอยู่ที่ไหน
บางทีมันให้ไปรอที่หน้าแมคโดนัลด์
เราไปโดนัล
มันแล้ว
แต่วันนี้เมื่อกี้นี่มารอมันอยู่ตรงนี้อยู่ตลาดไม่รออ่อน
มันมาเอามาให้ไง
เอามาให้
แล้วนี้โทรให้มันมาอีกได้ไหม
แต่มันถูก
ซื้อเท่าไหร่เนี่ยซื้อเท่าไหร่
ต้องมาเอาตังค์ด้วย
พันเดียว
ให้มาเอาตังค์ด้วย
ซื้อมาทีเท่าไหร่ ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาแค่พันเดียว
แล้วมาขายเท่าไหร่
มันก็แบ่งเล่นแล้วก็ว่าจะเอาค่ารถกลับบ้าน
มาขายกันเท่าไหร่แล้วผมจะไม่รู้คุณเลย
1,000ก็ คือเอามาเล่นเฉยๆเนี่ยที่เหลือทุนต้องเอาไปเอาใหม่คือนี้เป็นทุนของคนอื่นไงประมาณเนี้ย
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวไปเอาใหม่
ก็คือซื้อดูด
ใช่
อ๋อ เออรู้จักแล้วรู้จักบ้านเจ้าของยาไหม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะไปเอาใหม่
ไปเรื่อยๆคนเนี้ย
ชื่ออะไร
ชื่อจอย
จอยผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
เอาเข้ามาบ่อยไหม
ก็แต่ก่อนก็เอาบ่อย
ผมไม่ได้ถามเมื่อก่อนนะก็เดี๋ยวคุณเพิ่งเอามาเนี่ยจึงบอกแต่ก่อนไหนอีกอะ
วันนี้เอามา2 ครั้งแต่ว่าจะเอาตังค์ตรงนี้กลับบ้าน
อ๋อไม่บ่อยไม่บ่อย
บอกวันนี้มาสองครั้ง
เอามาเล่น
เอามาเล่น
จะให้มันแล้วก็จะกลับบ้านเอาเข้ารถกลับบ้าน
ทำผิดกฎหมายนะ
บ้านดูไหนอำนาจเจริญว้าไปฮ่องกงก่อน